OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะ Lamine Yamal นะครับผมตัวฟรี ตัวฉลองแชมป์เวอร์ชันที่ 2 ว่ะ เวอร์ชันแรกเป็น ของยูโรนะบอลยูโรเวอร์ชันนี้เป็นลาลิก้า นะ ทรงดีนะ Lamine Yamal เวอร์ชันนี้ RWF Roaming Flank ว่ะ Roaming Flank ยังไงดี ยังไงดี โอเค ถ้าเทียบกับ จริงตำแหน่งเดียวกันหมดแหละแต่ก็ สไตล์เหรอ เอาตัวฟรีเหมือนกันก่อนแล้วกัน ตัวฟรีเหมือนกัน100กับ98 100ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม100ดีกว่าอยู่แล้วชัดเจนทุกอย่าง นะตัว100ดีกว่าอยู่แล้ว มีทุกอย่างเลยว่ะ double touch ก็มีว่ะ Lamine Yamal ยิงได้ปั่นโค้งได้ แต่จบสกอร์ยังไม่ได้คมมากนะเอาจริง77เองนะ มันน้อยอย่างวะยังสัก80ก็โอเคได้77ว่ะถือว่าน้อยแต่ครองบอลความเร็วได้จัดอยู่แล้ว นะ ล่าสุดดีกว่าอยู่แล้วครับผมโอเค ถ้าเทียบกับฟีเจอร์เหรอ ฟีเจอร์ม่วง100อันนี้เหมือนจะสูสี คนละสไตล์คนละตำแหน่ง โอ้โหตัว hole player แม่ง ของดี hole player ของดีต้องบอกเลยของดีล่าสุดได้เกมรุกได้เลี้ยงบอลเล่นบอลกับตัว hole player ได้ ball control ส่งสั้นเปิดบอลจบสกอร์ความโค้ง ถ้าได้รวมก็ โดยรวมนะ ให้ hole player ดูดีกว่านิดหน่อย นะโดยรวมแต่ข้างล่างเหรอ ข้างล่างโอ้โห ล่าสุดได้ speed ต้น ถ้าเรื่องความเร็วล่าสุดเร็วกว่าจริงนะถ้าเรื่องความเร็วเนี่ยล่าสุดเร็วกว่า แต่ถ้าเรื่องความหลากหลายเนี่ยผมว่าฟีเจอร์ม่วงดูดีกว่าหลายๆอย่าง นะแต่ถ้าเรื่องความเร็วคือล่าสุดหลากหลายฟีเจอร์ม่วงนะฟีเจอร์ม่วงโอเคเลยอะนะถ้าโดยรวมจริงก็ให้ฟีเจอร์ม่วงนะให้ฟีเจอร์ม่วงนะ stamina เยอะกว่ามีแข็งแกร่งที่เยอะขึ้น balance ดีขึ้นความโค้งจบสกอร์คมขึ้นจ่ายบอลดีขึ้น นะคือหลากหลายโอเคเลย นะแต่มันเพิ่ม skill ไม่ได้แต่ให้ฟีเจอร์ม่วงอยู่นะแต่ล่าสุดไม่แย่ว่ะก็ถือว่า100อ่ะขึ้น100อ่ะ นะ ตัวนี้ปีกขวาสร้างสรรค์เกมติด boost เหรอ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยว่ะหลากหลายแต่รอบเนี้ยล่าสุด หาช่องบวกเยอะเลี้ยงบอลและบอลกับตัวบวกเยอะ นะถ้าโดยรวมจริงเนี่ยถือว่าสูสีสำหรับส่วนบอลแต่ล่าสุดจะเน้นๆกว่า นะเน้นอันที่จำเป็นมากกว่า นะฮะข้างล่างเหมือนตัวเมื่อกี้เลยว่ะ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยว่ะ นะคล้ายๆกันคล้ายๆกัน นะฮะคล้ายๆกันหลากหลายฟีเจอร์ม่วงเหมือนเดิมถ้าแบบเรื่องความเร็วคือล่าสุดแต่ตัวนี้มันมี boost ไง มันมี boost โอ้โห จบ ถ้าติด boost คือจบ ตัว101ดีกว่าเลย ถ้าติด boost นะ101ดีกว่าขนาดไม่ติดก็ยังดูดีเลยอะจริงๆโอเค ยังสู้101ไม่ได้ว่ะ นะ99 99เหรอ วันนี้ล่าสุดดีกว่า แต่ถ้าติด boost เหรอ แต่ถ้าติด boost เหรอ ติด boost +6ข้างล่าง ก็ยังให้ล่าสุดอยู่ นะไม่ต้อง boost ด้วย นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Lamine Yamal ตัวฟีเจอร์ส่วนตัวผมให้ตัวนี้ดีสุด นะให้เวอร์ชันนี้ดีสุดรองลงมาก็จะเป็นตัวล่าสุดของฟรีนั่นแหละนะแต่ของฟรีน่าเล่นนะรอบเนี้ย นะ roaming flank สไตล์ใหม่ก็น่าโดนสำหรับ Lamine Yamal ส่วนใหญ่ก็จะเป็น hole player สร้างสรรค์เกมนะแล้วก็สไตล์ปีกนะล่าสุดมาเป็น roaming flank นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.